เครื่องแยกขวดและพลาสติก เครื่องแยกขวดพลาสติกและกระป๋อง ปัจจุบันเรามักใช้ถังขยะเดียวกันในการทิ้งขยะ ซึ่งทำให้ขยะปนกันมากที่สุดคือขวดพลาสติกและกระป๋อง ทำให้คนเก็บขยะหรือแม่บ้าน ต้องแยกขวดและกระป๋องซ้ำกันหลายรอบ ถึงการแยกขยะจะดีขึ้น
แต่ก็ยังมีการปะปนของขวดน้ำและพลาสติก และกระป๋องอยู่ กลุ่มของเราจึงคิดค้นเครื่องแยกขวดน้ำและกระป๋องขึ้นโดยเครื่องแยกขวดน้ำและกระป๋องสามารถแยกขวดน้ำและกระป๋องตามขนาดได้อย่างมีประสิทธิภาพทำให้การทำงานสะดวกมากขึ้น
1. สามารถแยกขวดได้ถูกต้องอย่างเป็นระเบียบถึง 90% 2. ขวดพลาสติกและกระป๋องลงตามช่องที่ทำไว้ 3. เพื่อศึกษาขั้นตอนการทำถังขยะนี้
เครื่องแยกขยะแยกขวดพลาสติกกับกระป๋องได้อย่างมีประสิทธิภาพ
แม่บ้านหรือคนเก็บขยะสะดวกในการนำไปขาย
ได้ผลิตเครื่องแยกขยะที่มีประสิทธิภาพ ส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักการทำงานอย่างเป็นระบบ
แม่บ้านหรือคนเก็บขยะไม่ต้องแยกขยะซ้ำหลายรอบ
오늘도 슬쩍슬쩍 바라만 보고 있네. 벌써 몇 번째인지 몰라. 사랑에 빠진 것 같아. 빠져버렸어. 이번엔 다른 것 같아. 정말 다른 것 같아.
สรุปการดำเนินการของเครื่องแยกขวดพลาสติกและกระป๋อง
พูดอะไร
และกระป๋องที่เราทำขึ้น
อะไร ที่เราทำขึ้นสามารถแยกขวดพลาสติกและกระป๋องได้ดี ยากตรงไหนหนึ่งสองสาม
พูดเลยใช่ไหม
เรื่องของวันไม่ใช่เรื่องสำคัญ เพราะที่ว่างข้างในสมองจำแค่วันนี้ใช้ชีวิตผิดผิดเพี้ยนเพี้ยนไปกับเพื่อนเส
รวมเดินทางไปตามความฝันที่เราต่างมีต้องแยกย้ายกันเพื่อถึงจุดหมายในสัก